การยื่นวีซ่า K1 มีขั้นตอนอะไรบ้างมาดูกันเลยค่ะ วีซ่า K1 นะคะ หรือวีซ่าคู่หมั้นของเราเนี่ยใช้ระยะเวลาในการดำเนินการอย่างน้อย 1 ปีนะคะ และก็มีทั้งหมด 4 ขั้นตอนด้วยกัน โดยมีดังนี้ ขั้นตอนแรกนะคะก็จะเป็นฝั่งอเมริกา หรือผู้ยื่นคำร้องนะคะ จะต้องส่งเอกสาร I-129F นะคะ ไปที่ USCIS ค่ะ ซึ่งขั้นตอนนี้นะคะ USCIS เนี่ยจะรับเรื่องภายใน 1-2 อาทิตย์นะคะ จากนั้นเนี่ยก็จะส่งเรื่องไปที่ NVC ไปเข้าสู่กระบวนการที่ 2 ค่ะ และกระบวนการที่ 2 นะคะ เราจะต้องรอให้ NVC อนุมัติเคสเราเพื่อออก case number ซึ่งขั้นตอนนี้นะคะจะใช้ระยะเวลานานมากนะคะ ประมาณ 5 เดือนนะคะถึง 1 ปี ซึ่งล่าสุดนะคะ โชคดีมากๆเลยว่าช่วงนี้อนุมัติเร็วมากค่ะ พอ NVC อนุมัตินะคะ เขาจะส่งเอกสาร Approve กลับไปให้ที่ผู้ยื่นคำร้องนะคะ และส่งเรื่องไปยังสถานทูตของผู้ขอคำร้องต่อไปค่ะ และขั้นตอนนี้นะคะก็จะเข้าสู่กระบวนการที่ 3 ในการยื่นขอคำร้องวีซ่าค่ะ ขั้นตอนที่ 3 นะคะ หลังจากที่เราได้รับ case number นะคะ และก็ approve เรียบร้อยแล้วเนี่ย เราจะต้องมีการเตรียมเอกสารนะคะ แล้วก็มีการสมัครและกรอก DS 160 เพื่อทำการยื่นสัมภาษณ์ขอวีซ่าค่ะ ซึ่งขั้นตอนนี้นะคะ เราจะต้องจ่ายค่าสมัครค่าธรรมเนียมการยื่นขอวีซ่านะคะ และก็ต้องมีการไปตรวจสุขภาพด้วย หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะจองคิวสัมภาษณ์เพื่อนัดสัมภาษณ์ต่อไปค่ะ และก็เข้าสู่กระบวนการที่ 4 เลยค่ะ เพียงแค่เราไปสัมภาษณ์ตามวันที่เรานัดสัมภาษณ์นะคะ เมื่อวีซ่าผ่านเนี่ยเราก็สามารถเดินทางไปที่อเมริกา และก็แต่งงานภายใน 90 วันได้แล้วค่ะ และนี่นะคะก็คือทั้งหมด 4 ขั้นตอนในการยื่นวีซ่า K1 ค่ะ ถ้าใครมีคำถามอะไรคอมเมนต์ไว้ข้างใต้ได้เลยนะ